จารึกความเป็นไทย
พืชสมุนไพรเป็นสิ่งที่อยู่เคียงคู่กับคนไทยมายาวนาน ทั้งเป็นวัตถุดิบในการทำอาหาร ช่วยบำรุงผิวพรรณ อีกทั้งยังรักษาโรคได้อีกด้วย อย่างเช่นตะไคร้ มีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอล ใบบัวบก ช่วยลดไข้ แก้เจ็บคอ และว่านหางจระเข้ มีสรรพคุณในการสมานแผลเป็นต้น ในอดีตเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วย ชาวบ้านก็จะนำสมุนไพรมาใช้รักษาอาการเบื้องต้น แต่หากอาการไม่ทุเลาลงหรือเป็นหนักขึ้น ก็จะไปรักษากับหมอยาหรือหมอพื้นบ้าน ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการนำสมุนไพรมาใช้รักษา ปัจจุบันนี้สมุนไพรไทยก็ยังคงได้รับความนิยม และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการใช้รักษาและดูแลสุขภาพของคนไทย และนี่คือจารึกความเป็นไทย